เช้าวันนี้ผบ.เรือนจำกลางคลองเปรมทำพิธีปล่อยตัวผู้ต้องขังชาย แปดสิบเก้า คนหลังได้รับพระราชทานอภัยโทษเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา ห้ารอบสมเด็จพระเทพโดยเป็นชาวไทย แปดสิบสี่ คนและชาวต่างชาติ ห้า คน บางแคสลดใจนายวิชัยเพิ่มสาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีถอยรถทับลูกตัวเองวัยขวบเศษเสียชีวิตสยองต่อหน้าต่อตาพ่อช็อกหัวใจสลายคว้ามีดมาปาดคอตัวเองขอตายตามโชคดีญาติช่วยส่งโรงพยาบาลทันเหตุเกิดย่านหลักสองช่วงสี่ทุ่มครึ่งคืนก่อน วัฒนานายอนนบพุทธนวลอายุ สามสิบสาม ปีพนักงานธนาคารกรุงไทยขับรถบิ๊กไบค์ด้วยความเร็วสูงพุ่งชนราวสะพานข้ามแยกคลองตันกระเด็นตกมาเสียชีวิตคาถนนเหตุเกิดเมื่อเวลาตีหนึ่งที่ผ่านมา คลองสามวาดึกสงัดเวลาตีสองครึ่งวัยรุ่นถูกยิงเสียชีวิตบริเวณร้านเซเว่นอีเลฟเว่นปากซอยพญาสุเรน สี่สิบห้า ตำรวจสอบเบื้องต้นคาดกลุ่มของผู้ตายและคนร้ายเคยมีเรื่องเขม่นกันมาก่อนสาเหตุเกิดจากปัญหาทะเลาะวิวาทระหว่างสถาบัน คลองหลวงตำรวจคุมตัวนายทองดีอายุ สี่สิบหก ปีผู้ต้องหาข่มขืนลูกเลี้ยงจนท้องและมีลูกด้วยกันสองคนมาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนนำตัวไปฝากขังต่อศาล อดีตวันนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระเสวตอดุลยเดชพาหนพญาช้างเผือกประจำรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวได้ล้มลงหรือเสียชีวิตณโรงช้างต้นวังไกลกังวลหัวหิน พระยาเสวตอดุลยเดชพาหนเดิมชื่อพลายแก้วเป็นช้างพลายเผือกโทตระกูลพรหมพงศ์จำพวกอัฐทิศชื่อกมุตสีกายดั่งดอกกมุตหรือบัวสายแดงเกิดในป่าเขตจังหวัดกระบี่เมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าถูกคล้องได้ที่บ้านหนองจูดตำบลดินอุดมอำเภอลำทับ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหนึ่ง พลโทบัญญัติเทพหัสดินณอยุธยาประธานองค์การสวนสัตว์ได้นำช้างพลายแก้วขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขึ้นเป็นระวางช้างต้น สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขึ้นระวางช้างเผือกประจำรัชกาล